สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินแล้วก็ลูกบ้าน เอ บี คลิปนี้แอดมินจะเก็บบรรยากาศงานที่สามของซอแอนเมื่อวานบอกเลยว่ามีสามงานงานสุดท้ายงานที่สามที่ร้าน Silver Blue by ซับแดง เคหะบางพลีนะครับจังหวัดสมุทรปราการมาในชุดสีแดงด้วยแม่เข้ากับร้านจริงๆ
แหล่จ๋า แหล่จะไหนคือสีขาวแท้
มันมีมองแลอยู่นั่นล่ะ
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงสาวแหล่หน่อยเร็ว
คุณจ้า จ้า
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอสาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีไอ้ขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณี และเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้านนามาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใสอยากแต่น้องคนดี บ่เห็นใจเลยที่ว่าอายยากจน คนบ่ มี ไอ้นี้จาก มาขอแต่งถ้าดองแพงไอ้พร้อมจะไปขอขอให้น้องคนดี ตั้งตารอน้องจงรอวันนั้นวันวิวาห์
หมดแก้วหมดแก้ว
ทางขวาพอทันได้โยกอยู่ เอาย้อนแหล่ย้อน อย่ายืนอยู่ซื่อ ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอสาวแหล่บ้านนา สาว
นาอยู่ดี
ได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญ พบในงานผ้าป่าสามัคคี
ชอบมองหน้าน้องตลอดเลย
โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมปริ่งสีไอ้ขอฝากฮักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณี และเห็นใจ
ขอบคุณค่ะ
อายนี้จากบ้านนามาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใสอยากแต่น้องคนดี บ่เห็นใจหรือติว่าอายยากจนคนบ่ มี
ขอบคุณค่ะ
อายจะหาเงินทองมาขอแต่งถ้าดองแพงอายพร้อมจะไปขอขอให้น้องคนดี ตั้งตารอน้องจงรอวันนั้นวันวิมา
แม่เฒ่าเอาเงินมาให้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเมเฒ่าทั้งนอร์เวย์เด้อ
อันนี้เป็นยังน้องไพ่เด็ก คนโสดอยู่ไหนจ้า กอดหมอนข้างที่ตั้งก็นอนกอดอายสุขใจหลายได้นอนกอดอายทั้งคืนฝันเห็นหน้าอายมายิ้มให้ระรื่นบ่อยากตื่นคือจังมีความสุขหลายที่พ่อหน้าไอ้จากรักน้องแน่นอนกอดแต่หมอนสองแขนกอดแทนต่ออายจิตอ่อนตอนยามนอนอยากเอาแขนกายชายเออชายอยากกอดอายเออไม่อยากกอดหมอนอยากกอดอายเออไม่อยากกอดหมอน ขอบคุณเด้ออายเด้อ
เอากอดกอด
ป่านในน้ออายสิพอแล้วอายสิแต่หาแรงแรงนะน้อตะแคงได้แต่หำหอนขันมากอายเมื่อได้แม่สิแห่บ่นวอนเลี้ยงสลอนโอบิโอบาโอเอโนอายเอ้ยอายอยู่ใส่ยายทาดุน พอสิ้นฟอนกับเข้าหน้าหนาวแล้วน้อขันมากอายสุขใจที่น้องนี่รอทุกคืนนอนอ่องนี่นอนนอนก็แต่มองน้องนี่นอนนอนก็ แต่มอง
เป็นลูกผู้ใดล่ะนี่ไม่เห็นคักเห็นแน่แท้
โอ้ยเดี๋ยวจะไปหาหอมแก้มลูกข้าเจ้าคักแถมบ้างเนี่ย
โอเมนซ้ำเพิ่นแล้วบ่
ป่านในน้องอาจพอแล้วอายที่แท้ ถ้าเล็กๆนั้นหัวตะแคงได้แต่หับหอขันมากอายเมื่อเดียวแม่สิแห่บ่มอนเลี้ยงสลอนโอวิโอวาโอเอโนอายเอ้ยอายอยู่ใส่ยาให้ทาดนมาพอ ฝนกับเข้าหน้าหนาวแล้วน้องคิดฮอดอายสุขใจที่น้องรอทุกคืนนอนน้องนี่นอนนอนก็แต่หมอนน้องนี่นอนนอนก็แต่หมอนน้องนี่นอนนอนก็ แต่หมอน ด้านหลังขอเสียงด้วยจ้า
กอดครั้งสุดท้ายของพี่ชายโอบน้องเบาๆในสวนภายนอกได้บอกได้สั่งกับพ่อใจเฮาบุญบ่สมเจ้าเอาสำนี ละพอ กอดเพื่ออำลาก่อนมันวิบากเขาสิพาเจ้าเขาหอแม่น้องยิลีลูกในเศรษฐีทั้งรวยทั้งหล่อขอกอดเปรียขอคนสิเป็นของผู้อื่น คืนคืนนี้คืนคืนนี้ขอเป็นของพี่เมื่อนี้เขาสิได้รักเขาเนาะก่อนอำลำสิได้หักกันไก่ไปเป็นของเขาผู้ดวงใจคืออาย เสียดายเด้ เสียดายแก้มนวลนาง ปากบางบางเขาคงสิจูบเมื่อคืนนอนติดรวมหอเขาคงเชยชมบานชื่อนิดดาวกรับคืนนิดน้ำเนื้อเนียนตูนทู เหลือใจแห่งละอายมองเขาเคยบายมืออื่นสิถึงเขาสุดได้แค่เสียดายตัวอายแห่งคิดแห่งสูนแต่ก็ขอบคุณก่อนไปให้ เป็นรางวัล
โอ้ขอบคุณจ้า
สุขสันต์เสด็จนอน ไปขอเงินส่งหลังใหญ่ทางท้ายบ่ต้องขาดไปคุณอาไอแม่บ่สมใจได้ชมดอมดกทิ้งทิ้งหอมอีเนียนหอมแก้มสองปรางกอดสังลานางวันสุดท้าย
แม่นหยังน้อนี่เนาะ
เสียดายเด้ เสียดายแก้มนวลนางเฮ้ย ปากบางบางเขาคงสิจูบเมื่อคืนนอนเต็มรวมหอเขาคงเคยทุกบานคือคิดแล้วกลับคืนคิดน้ำเนื้อเนียนตูนทู เหลือใจแห้งละอายมองเขาเคยบ้านเมื่ออื่นสิถึงเขาสูนได้แค่เสียดายตัวอายแห่งคิดแห่งสูนแต่ก็ขอบคุณก่อนไปให้ เป็นรางวัลเป็นอย่างไร
พ่อโลก
สุขสันต์เสด็จนอนออกไปขอเงินส่งหลังใหญ่ทางท้ายผสมขาดไปคุณอาไอเป็นบ่สมใจเคยชมดอมดงทิ้งทิ้งหอมอีนินหอมแก้ม
เอาไม่กันนะ
สองพล ง ก่อนสั่งลานางวันสุดท้าย
ขอบคุณมาลัยรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ ที่มอบให้นะคะทุกท่านเลยของฝากด้วยนะคะจากคุณแม่
และนี่คือบรรยากาศความสนุกของงานเมื่อคืนเป็นงานสุดท้ายที่ร้าน Silver Blue นะครับบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆคนเยอะคนแน่นเต็มอีกหนึ่งงานอีกหนึ่งคอนเสิร์ตของบอสบอยซอแอน ที่สมุทรปราการยังปังต่อเนื่องนะครับบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆสำหรับบอสบอยแล้วก็ซอแอนแล้วก็วันนี้นะครับใส่ชุดแดงด้วยแหมมองขึ้นบนเวทีแล้วเด่นกว่าอื่นเด่นกว่าใครเลยนะครับบอกเลยว่าสุดยอดสุดความปังแฟนคลับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และนี่คือบรรยากาศที่แอดมินนำมาฝากแฟนคลับที่พลาดนะครับให้ได้ดูได้ชมกันบางช่วงบางตอนเท่านั้นนะครับ